สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยอดเศรษฐี วันนี้ ผมได้มีโอกาส มาสวดสาธยายมนต์นะครับ ซึ่งเป็นครั้งที่ ยี่สิบหก ของผมแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ที่เมือง เอ่อสารนาถนะครับ ประเทศอินเดีย ซึ่งเมืองนี้มีความสำคัญก็คือ เอ่อเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้า แสดงปฐมเทศนา ที่เมืองนี้นะครับ ครั้งแรกที่เมืองนี้ ครับผม บัดนี้ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันที่ ยี่สิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Yatiwat Ohh360 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคถัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขลตเตจินตะลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเม ตลุวะคะหะ ตลุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมิเขตเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทละวิสเมยะขะคันทัพพนาคา ติทันติทันตาสันติเกยัง มุนิวระจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเม สรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะสุทธิเมโหตุ สัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตุเมโหสุโหตุสัพพทา